สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนก็ได้กลับมายังที่พักผมนะ ที่ผมกลับมาที่พักผมผมวันนี้ก็คือ ผมได้นัดน้องลินดำไว้นะว่า ให้น้องอะมารอตรงกระต๊อบของผมนะ เพราะว่าน้องก็รู้จักอยู่ แต่ไม่รู้ว่าน้องอะมารอหรือยัง เพราะว่าผมนัดน้องก็คือช่วงบ่ายนะทุกคน แต่ผมมาทันคือเป็นช่วงเย็นนี้เลยนะทุกคนก็เหมือนฝนจะตกด้วยวันเนี้ย ก็ดูดิ ทุกคนดูอากาศนะมีเมฆมืดไปเลยนะ ก็ลมค่อนข้างแรงเลยทุกคนนะ โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยนะครับ ไปรับชมคลิปกัน นี่นะทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวัน เพราะว่าผมไม่สบายนะทุกคน ก็เป็นไข้สองวันเลย <coughs> แล้วก็เจ็บคอด้วยนะทุกคน น่าจะโทรมๆหน่อย โอ้วันนี้มีน้ำด้วย ฝนตกเมื่อวาน หนักเลยนะเมื่อวานนะฝนตกอ่ะดูดิ บรรยากาศช่วงเย็นก็ประมาณนี้เลยทุกคน แต่ผมพูดแล้วผมรู้สึกว่าผมเจ็บคอมากเลยนะทุกคน และผมวันเนี้ยผมจะไม่ถ่ายนะทุกคน ก็อยากจะมีคลิปลงบ้างนะอืมน้องจะมาหรือเปล่ามีลูกนี้ด้วยทุกคน ลูกนี้นกกินได้นะ เราก็กินได้นะ แต่มันรสชาติยังไงไม่รู้อ่ะ มันต้องเป็นลูกสีดำๆนะทุกคน สีดำๆนี่คือสุก สีพวกนี้ก็คือยังไม่สุกเท่าไหร่นะ ก็คือยังอ่อนอยู่ มีเต็มเลย เหมือนคล้ายๆลูกไทรนะ ลูกไทรอ่ะข้างในมันอ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหมจะมีอะไรไม่รู้ข้างในอ่ะโอ้ดูน้ำเยอะเลยนะวันนี้ ผมได้นัดกับน้องไว้ เมื่อวันสองวันที่แล้วนะก่อนที่ผมจะเป็นไข้อ่ะ ผมเจอน้องทีไรนี่ทุกคนผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ ไม่รู้เพราะอะไร แต่คุยคุยอะคุยแต่แบบว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยอะ น้องยังอยู่บริเวณกระต๊อบอยู่นะทุกคนแค่น้องบอกว่า มาบ่อยไม่ได้พ่อไม่ให้มานะ เฮ้ยทุกคนเหมือน เหมือนจะเจอเจ้ากระดึบ เห็นไหม นี่ไวมากเลยตกตกน้ำนะตกน้ำ อืมดู เฮ้ย ช่วยไหม ไม่ช่วยนะ ผมไม่กล้าจับนะทุกคน เข้าไปดีกว่า ยุงก็เยอะนะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ อากาศนี่คือแบบ แปรปรวนมากทุกคนเดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ หลายๆอย่างนะแล้วก็มันมาพร้อมไข้มาลาเรียนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้เป็นหรือเปล่ายังไม่ได้ไปตรวจเลยนะทุกคน ก็ถ้าพรุ่งเนี้ย ถ้าผมจะลองไปตรวจดูเพราะว่าตอนนี้คือ ยังรู้สึกว่าปวดหัวอยู่เลยนะ เนี่ยเข้าวันที่สามละ โอ้ดูดิ ฝนน่าจะตกนะทุกคนมันมีเสียงฟ้าร้องทางทางด้านหลังนะ ฝั่งนู้นน่ะ ไม่รู้ว่าในกล้องอ่ะจะได้ยินหรือเปล่านะแต่คือ ผมได้ยินตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วอ่ะ เสียงค่อนข้างดังเลยนะ โอ้น้ำ สีแบบ ส้มเลยนะ อืมยุงน่าจะเยอะว่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็มันชื้นด้วยนะบริเวณนี้ อ่าทุกคนผมก็จะมาบอก เรื่องเด็กที่โดนมัดไว้แถวบริเวณนู้นน่ะนะ ก็เจอแล้วนะทุกคน น้องอ่ะ โดนพวกจับตัวไปทุกคนแล้วก็เนี่ยที่ผมมานะแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไงก็ตามไปเจอ จับไอ้สองคนนั้นไว้แล้ว มันอยู่กันประมาณสองคนนะไอ้คนที่จับตัวเด็กไปอ่ะ ก็จับแล้วก็ไม่รู้ว่าเขา ได้ส่งตำรวจหรือว่าดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ แค่น้องปลอดภัยแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดู ยุงกัดหลังไว้ ทุกคน ใครยืนวะ เหมือนมีคนยืนเลย หรือเปล่า หรือว่าอะไรแขวนไว้วะ ตรงที่พักผมเลยนะ เหมือนมีอะไรแขวนไว้อะ เดี๋ยวผมอ้อมไปดูดีกว่า เหมือนมีอะไรแขวนไว้เลยนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ผมเห็นคล้ายๆเลยอะ เดี๋ยวอ้อมมาดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่ ทุกคนน่าจะจำได้นะที่น้องโดนมัดไว้ จะไปดูนะ นี่ไอ้พวกโจรน่ะมันพักอยู่กันตรงนั้นนะ แล้วก็น้องก็ ถูกมัดบริเวณนี้แหละ ต้นไม้สองต้นนี้เลย นะช่องนั้นแหละ โอ้ดูมีลมอยู่ตลอดเลยนะ เจ็บคอสุดๆเลยทุกคนเนี่ย ก็ขอพักแป๊บนึง ไปดูนะ แต่เมื่อกี้ผมเห็น ตอนแรกผมมองคล้ายๆคนยืนนะแต่คือ มันลอยเว้ยทุกคนเหมือน อะไรแขวนไว้สักอย่างหนึ่งอะ ก็ไม่รู้นะใช่หรือเปล่าหรือว่า ระยะไกลเลยคือเรา เสียงลมเหรอ เฮ้ยเสียงลมอย่างดังเลยทุกคนนะ เพราะฝนตกแน่เลย ลมมาอย่างเงี้ย ไหนวะ เมื่อกี้ผมเจอนะ เฮ้ยดูน้ำดิ ทำไมตรงนู้นมันขาวอ่ะทุกคน ตรงนี้ไม่มีแต่กองหินใช่ไหม ดูน้ำดิ นี่ช่วงนี้มันมีขาวๆอ่ะ มันคืออะไรกันแน่วะ ตรงนี้ น่าจะมีปลาเลยนะเนี่ย พวกปลาก้างมันเนี่ย นั่นไง ทุกคน มันเป็นย่ามเหรอ น่าจะเป็นย่ามนะทุกคน เฮ้ยที่ผมเจอเป็นย่ามแน่เลย ตอนแรกผมคิดว่าคนยืนนะทุกคน แต่มันแขวนเนี่ยมันเป็นย่ามนี่ไง ของใครวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนขายย่ามพระว่ะ ย่ามที่พระบิณฑบาตเลยนะ ใช่ป่าวะ คล้ายๆเลยนะเนี่ย คล้ายกับย่ามพระจริง ใช่ป่าวะเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นย่ามพระทุกคน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ น่าจะเป็นย่ามพระแหละทุกคน เออใช่เลยแหละย่ามพระ นี่เหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ เหมือนมีของอยู่ข้างในนะ ใช่หรือเปล่า มันบวมๆนะ ก็ เหมือนจะมีซิปด้วยทุกคนนะ ผมขอลองจับดูก่อนนะ ทุกคน มันมีของไว้ทุกคนดูดิ ใครมาเก็บไว้วะ มันมีซิปด้วยนะ ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะผมก็ยัง ไม่กล้าเปิดวะ มันคือของใครใครมาไว้วะ น่าจะมีคนมาไว้อะไรมั้ง มีไม้อยู่นะเกะกะ ใครมาลืมไว้หรือเปล่าวะเนี่ย มันเป็นย่ามที่แบบไม่เก่านะทุกคน ใหม่ๆเลยแหละแต่ข้างในมีของนะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย นี่คือที่ไล่ยุงเหรอ ธูปเลยสีดำวะ เหมือนมีธูปสีดำปักอยู่อะ หรือจะเป็นที่ไล่ยุงวะ ไม่รู้นะ มีทั้งธูปมีทั้งอะไรไม่รู้ แต่ยุงเยอะเยอะเกินว่ะ น่าจะเป็นที่ไล่ยุงเลยมั้ง ผมว่านะ คิดว่าเป็นที่ไล่ยุงนะผมก็จะ จุดดีกว่าเผื่อมีคนมาปักไว้นะ เหมือนมีคนมาพักหรือเปล่า โหยุงก็ ไฟแช็กก็สุดยอดเลยนะ โอ้ย จะ พักหนึ่งอะ โทษนี่ ใครมาปักไว้วะแล้วก็กระเป๋าด้วย น่าจะลืมไว้หรือมั้ง ถอดก่อนเลยนะ น่าจะลืมไว้อะทุกคนผมว่า โอ้ยุงก็เยอะอีก ใครมันปรับไฟแช็กวะเนี่ย โอ้ยุง โอ้ย แรงแรงเลยทุกคนเลย ฮะ อืมร้อนไหม น่าจะเป็นที่ไล่ยุงเลยมั้ง ไม่รู้นะ แต่กลิ่นนี่เหมือนธูปอยู่อะ อืม กลิ่นธูปอะทุกคน ไม่คือตอนนี้คือกระเป๋าเนี่ย ของใครวะ อืม ได้บ้าง บอกว่า มีหลายจุดเลยนะที่ยุงเยอะ จุดนี้จุดหนึ่ง เฮ้ย ทำไมวะไม้อ่อนไปหมดแล้วเหรอ ทุกคนมี หนังสติ๊กเหรอ ไม่ใช่แล้วของใครวะ นี่ ในกระเป๋านี้ผมจะทำไงวะ ผมเปิดแม่ง เอามาเปิดเลยดีกว่า ก็เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นของใครนะ ไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่าที่เราไปเปิดนะแต่ตรงนี้เป็นที่พักของผมนะ เขามาวางไว้นี่ เปิดดูก่อนว่าข้างในมีอะไรนะ น่าจะเป็นของเป็นชิ้นๆอ่ะ ทุกคน ไม่มีธูปเหรอ เหมือนเป็นธูปเลยโอ้ยทุกคนธูปเว้ย ธูปหนึ่งหนึ่งมัดเหรอหรือหนึ่งม้วนวะเนี่ย ธูปแล้วก็อะไรเนี่ย ก็เทียนอีกสี่สี่เล่มเหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคน นี่คือสายสิญจน์เหรอ มีขนอะไร เก็บของ ผมว่าน่าจะมีเจ้าของว่ะ เป็นของพวกอาจารย์เหรอ คล้ายๆของอาจารย์เลยนะ เพราะว่าไอ้ของพวกนี้ก็ น่าจะไว้ทำพิธีหรือเปล่า ใครของใครกันแน่วะ เมื่อกี้มีสายสิญจน์แล้วก็ธูปแล้วก็เทียนนะ เพราะต้อง ต้องเป็นของพวกอาจารย์อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เขาจะมาทำพิธีที่นี่เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวกลับไปถาม กลับไปถามอาจารย์ดีกว่าทุกคน หมอ หมอพี่ก็เรียกนะอุ้ยร้อนร้อนร้อน จะไปถามว่า มันคืออะไรนะนี่ เขามาทำไว้ทำไม เผื่อเขาจะรู้นะทุกคน ก็กลัวเขาจะมาทำแบบว่า พิธีไม่ดีในกระต๊อบผมเอาดิ เพราะว่า มันมีหลายคนนะนะทุกคนที่มาทำเนี่ย ก็ผมไม่อยากให้มาทำอีกเลยอ่ะ จับไปก่อนเผื่อได้ใช้อีกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรีบกลับไป บอกอาจารย์เลยนะ ว่ากระเป๋า มันมีกระเป๋าเหมือนของ เหมือนของเลยนะเขาเรียกว่าของ ของพวกอาจารย์แล้วก็มันมีของข้างในหลายอย่างเลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนงั้นเนี่ยผมจะ กลับจากที่นี่ละไป ถามอาจารย์ดีกว่า เพราะกระเป๋าเนี่ยของใครก็ยังไม่ทราบนะผมไม่กล้าหยิบมานะ ก็จะรีบกลับไป ถามอาจารย์ดีกว่า โอเคทุกคนไว้เจอในคลิปหน้ากันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยครับ ผมก็จะกลับบ้านก่อน ไป